อ่าครับ อันนี้ลูกค้าส่งเครื่องมานะครับ จากอันนี้น่าจะปาจีนนะครับ ส่งมาเมื่อวานนะครับ ถึงวันนี้ครับ เคอรี่นะครับ แกะเลยครับ ท่านไหนจะส่งมาก็ ส่งมาได้เลยนะครับ ตอนนี้ ผมยังรับเรื่อยๆครับ แต่ว่าส่วนราคาก็ ทักมาสอบถามกันอีกทีก็ได้นะครับ ครับ ตัวเครื่อง แกะเลยครับ ดูกันเลย ผมรับซื้อทุกจังหวัดนะครับ ถ้าใครจะขายก็ ส่งมาครับ แต่ถ้าใครอยู่กรุงเทพอย่างนี้ครับ อยู่กรุงเทพอยู่แถวปทุมนะครับ อ่า ปริมณฑลอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ Lalamove ได้นะครับ แล้วก็ Grab แต่ว่าลูกค้าต้อง อ่า เสียค่าส่งเองนะครับ ค่าเรียก Grab เอง ตามระยะทางอะครับ Grab เรียกมาเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นเลยครับ โอเคครับ อันนี้ฟิล์มเหมือนจะมีรอยอยู่ครับ รอยแตกเดี๋ยวผมแกะเลยดีกว่า แกะเลยดีกว่านะครับเนาะ จะได้ดูจอเลยครับ แกะแล้วนะครับ อ่า แบตหมดพอดี โอเคครับ